Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปที่ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการและคูปองเข้าไวภายใน ห้า นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับปู่ไฟของเราไม่ได้เล่นกันมาค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับสำหรับอ่าสายป่านี้ เออคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้เป็นสายไวนะครับ สายที่มันมี damage หน่อยแล้วกัน เฮ้ยโอ้ย buff แดงหาย holy โอ้แล้ว stun สองสวยครับ แต่ว่าไม่ทัน ไม่ทันแล้ววะ อย่างหนึ่งที่ผมชอบของปู่ไฟเลยก็คือมันเดินไวนะครับเวลาสกง skill แล้วก็สตง stun แล้วมันตีไวด้วย เอ๊เห็นไหมเห็นออร่าไหม ออร่าที่หลังชุดเขานะครับ แดงแดงๆเอ้ยสีฟ้านี่ ชุดเราเป็นสีแดงนะครับ เห็นชัดเลย มาครับเป็น ดาบครั้งที่สองของดาบฟาร์มนะครับ เป็นสายเวท ให้หรือเราจะลองเป็นสายกายภาพตี ไม่อะน่าจะตีไม่เข้าเลย ว่าเป็นจิตนับพอ ไฟโฮเรียบร้อยครับ first blood เป็นของเวเรสเวใจ ไปต่อที่ Abyssal Dragon ครับ โจมตี Abyssal Dragon แต่เราไปช้ามากเลยว่ะแบบว่าเตรียมจัดแบบว่าไม่ใช่นาคอสนาคอสเขาไปเติมก่อนเลยครับ <laughs> น่าจะแหก ไม่ทันว่ะ ไม่ทันแบบนี้น่าจะเฮ้ย ใจเย็น เป็นอีรินแอด late game ด้วยงั้นผมปล่อย Abyssal Dragon ให้ฝั่งตรงข้ามแล้วเราไปเอา Dark Slayer ดีกว่าครับ โจมตี Dark Slayer เลยน้องๆน้องพี่มาละ กูปาไฟเยอะโฮ Fire in the hole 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 โอ้ยปล่อยน้ำใส่น้ำน้องเนี่ยไม่เอา ปู่มีฮอกวอตส์อยู่แล้ว ไม่เอา เฮ้ย เฮ้ย ตายกูที่เอ๊ะ อ้าว กูโดนเฟอร์บี้ต่อยหรือเปล่านี่ ไม่เอาพี่ โอ้ยโอ้นาคอสมันมาจากไหนครับเนี่ย อะ โอเตะโอยกโอ้หมดเลยมาโซ่ กรามปูนี่เหือดหายหมดแล้ว มาแล้วน้อง มาอีกครั้ง เก่งจังเลยเอเปเล่โอ้โหกดตีแล้วตัวมันแข็งเบิร์ดเลยเราเป็นสุดใจแล้วผมเราติ๊กซัดซัดเอ้ เจอฝนกระหน่ำทรายไปสิละไอ้สีเหลืองนี่ไม่ใช่ไฟนะครับมันคือทราย ข้าไม่ชอบทราย ข้าไม่ชอบนาคอสเหมือนกันล่ะ อะไร เฮ้ยถือว่าถือว่าเกมไม่ห่างกันครับตอนนี้เรายังมีกระจิตกระใจในการไปกันต่อครับ นี่เป็นไงได้ป้อมล่างแต่ป้อมกลาง ไฟกันนัวผมน่าจะไปไม่ทันครับ เรียกว่าแตกเว้ยคือแตกนะก็ไม่ไวจัด เคลียร์หู เวตุสาเวนอมแต่ยังเคลียร์ไม่ทันครับ ชิ้นต่อมาก็น่าจะเป็น น่าจะ basic นะครับ basic basic เลยเลย เอ่อ ไอเผาๆแหละอาโกนี่อาโกนี่อาโกนี่ เล่นทุกวันนะไม่กูจำไม่ได้ครับเนี่ย <laughs> ฮีโร่เอ้ยชื่อ item เอ้ยงงไปหมดละ ซอยไป จริงปู่ไม่ต้องออกของตีไวก็ขึ้นร้อยแล้วนะครับ speed ร้อยโคตรเฟี้ยว สู้หนึ่งหนึ่งเอมเบอรี่น่าจะเพว่ะพูดตรง ปึ๊บปาตันอติ หืม ไม่เจ็บแต่เอมเบอรี่ ใช้ คาราเต้ในการออกไปอยู่ครับสำหรับ skill สองเรา warp เลยครับอย่าเตะนะขอร้องอย่าเตะนะขอร้องอย่าเตะขอร้องอย่าเตะขอร้องอย่าเตะโอเค warp ป้อมหน้าเราน่าจะตุยเย่ครับ เราเนี่ยจะเตะยุย มาแล้วจ้ะ ล่างก็ต้องเคลียร์บนก็ต้องทำ โอ้แล้วต้นเตี้ยยำจัดแล้วโอ้แล้วฟ้าผมหาย โอ้หนึ่งนาทีที่ไม่มีฟ้าฟ้ากูต้องกลับไปรีนะเพื่อน ไม่งั้นผมไม่มีมานะขอสี่พันห้าตอนนี้ผมสี่พันสองในเรื่องการเงิน
พลังจะไม่แข็งแกร่ง
เคลียร์มาเลยครับสำหรับอาโคนี่ของเรา จะได้เผามี damage แต่ว่าขอกลับบ้านมาไม่ไหวจริง สารไปก่อนฮะอุ้ย ลังลังตุ่มลังลังตุ่ม เผาไปก่อนกิวหนึ่งว่าวครับ ว่าวแต่ไม่เป็นไรเพราะเรายังซอยไวอยู่ซอยไวอยู่ มีแดงยังดีที่มีวับแดงครับยังดีที่มีวับแดงมีสโล แต่ ไม่ค่อยชอบตัวไวๆเท่าไหร่อะ มาสู้ต่อหน้าสิวะ ไม่แต่ก็แรงอยู่นะผมพูดตรง ไปดีกว่าครับ มาที่ฟอร์สกันโอ้พ่อฟ้า ไม่มีพ่อฟ้าใช้เรื่องเกมเลยคุณพิการอะไรก็พี่ ขอล่าใครเอาฟ้าผมไป เอเบอรี่เอเบอรี่ จะไปไม่ได้จริงว่ะ เกมหน้าตามอย่างจัดเลยครับตอนนี้ ลำบากเพื่อน ไป โอ้มันเข้าไปยก โอ้ยตันให้เอา เอาตัน โอ้ตายอยู่โอเค มาดิตัน แม่งเอ้ย โอ้ฟิกเกอร์ออกไปอีก วันนี้ก็แรงครับ มี buff ฟ้านะ ถ้ามี buff ฟ้าก็ไม่สู้ครับว้ายนี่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  buff ฟ้า เออเออไปไปไปตีป้อมกลางกันไปหิวป้อมกลางผมขอหิว buff ฟ้า โอ้จับแจ๊บจับแจ๊บกูได้ละมาดิกู
Your team has destroyed a tower.
โอ้เยอะเกิน
เคล็ดลับความ
มีการเปิดผลโหวตกันเล็กน้อยครับ โหวตแพ้ไปสาม โหวตเล่นเอ้ยโหวตเออโหวตแพ้ไปสามโหวตเล่นอีกสอง จะเข้าลึก มันแค่เกมนำเว้ยมันแค่เกมนำเรายังมีก็อตเลเยอร์ตัดสินสิบห้านาทีอยู่พวกเอพึ่งเสียใจไป กูตีเนี่ยแทงยังต้องหนี กูตีแทงยังต้องหนีเพื่อน เจาะแล้ววะ งั้นตีบอกเข้า ตีไม่เข้าเลยครับ
พลังจะไม่แข็งแกร่ง
เจ็ดพันสอง carry ไม่อย่างรวยแปดพันฝ่าอ่านาคอสแปดพันสาม นี่ผมก็พยายาม พยายามหาเงินอยู่นะครับ ในเรื่องของไฟนี่ไม่ได้เลย โยน ไม่เจ็บเลยวะ มันเอาได้ที่ไหน มึงออกไป มึงออกไปยังไม่ได้เลยมันเอาไม่ได้เพื่อน เอาโยนนะครับเนี่ย โยนนะครับเนี่ย
An ally has been defeated.
เอากูนาย
You have defeated an enemy.
ไม่จะเดินแยกกันอยู่เลยแล้วบอกให้กูไปเอามังกรบ้านหรือเปล่า มึงจะเป็นคนไทยอยู่ใช่ไหมเนี่ย
Been destroyed. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ซึบ ซึบ โอเค
You have defeated an enemy.
ได้ไปเฉยไม่เฉียดแต่ไฟเราไกลอยู่แล้วไฟไกลอยู่เพื่อน ไฟกูไกลอยู่ตัน เอา เอาจังหวะกูบ้ามาแล้วว่ะ อย่าอย่าอย่าให้ผมบ้าว่ะอย่าให้ผมบ้าจริงอย่าให้กูบ้าจริงกูทันด้วยแล้วกูเดินอย่างไวอย่าให้กูบ้าจริง อย่าให้กูบ้าจริง อย่าให้กูบ้าจริงมังกรอะไร องค์ปอเวอร์การไปดิกูฆ่าคนอยู่น้อง อะไรวะป้า
ไฟบอล
กูทำอะไรก็ผิดตอนเนี้ยจริง
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ถึงไม่เกมตามนะครับถึงว่าผมจะเล่นนาคอสแต่ถ้าเป็นเกมตามแล้วก็แม่น้ำเดินไม่ได้คือแม่น้ำไอ้ตรงนี้แหละที่เขาเรียกกันแม่น้ำที่นักแข่งเขาเรียกกัน แม่น้ำเอ่อโซนพุ่มโซนแม่น้ำโซนแม่น้ำไม่ได้เลยตรงเนี้ยถ้ามันเดินไม่ได้เว้ยมันจะเอาไม่ได้ถ้าผมไม่เอาคนเดียว แล้วผมตายเกมมันจะแย่เข้าไปใหญ่ แต่ในฝั่งเขาตายเยอะ นู่นนี่นั่นเขาไม่อยู่เออนี่กูเอาได้มึงจะให้กูเอาคนเดียวเลยหรือไง
ตาบอดไปซะ
An enemy has been defeated.
ทีมก็ต้องมาช่วยกันเอาปะวะออฟจงออฟเจกอะ แต่ถ้าเป็นคีลงคีล่านาคอสอะไรเงี้ยเอาได้เออ แต่เกมตายอย่างเงี้ยแม่งน่ากลัวออฟเจกจะหาย จะโดนเคลมจะโดนเคลม เฮ้ยอะไรครับเนี่ยโจมตี กูติ๊กโจมตีไม่ปรากฏสติกเกอร์กูเออ
สายตาอันพร่างพรายของข้า
สายตาพร่างพรายของข้า ฮ่าฮ่า เอาละครับนาทีระทึกเริ่มขึ้นเรามีเหลือหนึ่งป้อมแล้วครับ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
อ่าอ่าอ่าเรามีเจาะใช่ไหม
ถอย
หรือว่า
เคลียร์ creep เลน Dark ที
รับความสำเร็จล้วนอยู่ในม้วนกระดาษทั้งสิ้น
หรือว่าแรงไปเลย
เอาให้สิ้นซาก
หรือสมุดเขียวนี่ไง กูมาละ กูพร้อมตบทุกสมรภูมิ ดูสมุดเขียวกู ดูสมุดเขียวกู
Been defeated.
เพื่อน
เพลิงของข้า จะนำ
An ally has been defeated.
เอ้าเพื่อนกูหายหมดเอ้า อะไรครับเนี่ย
ทดลองแห่ง
สายหนึ่งกูฉีกขวา สายหนึ่งกูฉีกขวา กูฉีกขวา อ่า กูปล่อยไปเลยตายได้ไปดิ <laughs> ไม่ดีไม่ดี อ่าหลังกูสวน โอเฟอร์บอลแม่งต่อยอย่างแรงเลยแพนด้าไอหลินปิง เออจะโอ๊ย โอ้ยกลัวกลัวผมก็ไม่เอาเหมือนกันแม่งสับสับทีมผมน่าจะตายเลย
พลังจะไม่แข็งแกร่ง
โจมตี
หากไม่มีจิตนำพา
นะเขาตาย ป่าตายกลางเราเรายังอยู่ตายสอง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
แบบนี้คอสอีกครับรออะไร damage จากทีมเขาก็น่าจะเป็นไวโอเลตไวโอเลตที่แรงสุดๆแล้วตอนนี้
จงเปิดใจ
ขอแค่ลาได้พอ ขอแค่ลาได้ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดสองพันเจ็ด สองพันเจ็ด ยี่ฮู กูไปละไก่ปู บวกบวกบวกเนาะบวกบวก บวกเดียวบวกเดียว บวกเดียว นี่หล่อล้าเลยเวนอม เท่ เท่เวนอมทะลุเกาะ เอาเว้ย จังหวะสวน กูกำหมัดมานานละ ไม่ได้ทีมข้ามแล้วกู ทีมเราเองอะ
Destroyed a tower.
กูไล่ฆ่าก็ผิด เมื่อการป้องกันไปสิ วิโหค่าสามร้อย ก็เกินสามร้อย มานี่มานี่มานี่เลยมานี่เลยถอยอะไร มานี่เลยมานี่เลย ขนก่อน เอาไม่เด็ด เข้มเข้ม แต่ละมื้อแต่ละเดย์แต่ละเกมโคตรเหนื่อยฮะ <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Ignis ปูไฟของเรานะครับเอาเป็นคอนเทนต์ขำๆนะไม่ขึ้นไอเทมรุนพลังแฝงเช่นเคยนะครับแค่ตัวมัน ฟาร์มก็ลำบากอยู่แล้วเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครจะนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนสวัสดีครับผม